ขั้นที่สองเด้อพี่น้องเออขั้นที่สองเลยนี่ขั้นที่สองเด้ออันนี้เป็นขั้นที่สองเนาะสบายดีเอฟซีทุกคนเนาะอ้าวตกแล้วค่อย อันนี้เป็นขันที่สองเนาะพี่น้องเนอะถ้าไฟเห็นและ้ะกดไไหลก้นแท้ด้วยพี่น้องฮ่าฮ่าไม่ถ่ายยเดดิพุงอหมวกอีกอันนี้ก็คือเอาเอารถขำขวานุพน้อง,องขำขวานซีกต้าเมื่อปักซองแข้งจำประสักเนาะอยู่บ้าน อยู่บ้านแปดลังวะสัตยสภาพคู่ขั้นเนาะอุปกรณ์รถขับถ้าไพายอยากไปแล้วก็มาล่องไตได้เด้อพี่น้องไตน้ำกันเนาะสิมวนหรื <c oughs> อบ่โอ้ยหักหักฮ่าฮ่าค่อยค่อยค่อย ข้าพุทธยาดอ็สบายด้อรถขับเด้อพี่ดอกรถขับเด้อเอฟซีเด้อให้พาก้ไหล่กดแแร์เนาะวายดีได้ยาคาใตกตามนะมันธรรมดาเอเฮ็ดแกโอ้วีมไอ้จะเสิรเวนะีม มาจกหน่ค่ะมาขะทุกน้าอ่าท่านจะซองไปแหละอยู่ดีสู้อยู่ดีดีอพก่อลัะทำอีก่ สบายดีเอฟซี FC, ทุกคนเนาะขอบใจทุกทีรับชมคลิปเนาะบายบาย